Positive Energy Podcast.
การเรียนรู้เพื่อสร้างความสุขให้ตัวเราเองเป็นกระบวนการที่ต้องใช้ความเข้าใจตนเองและมุมมองที่ละเอียดอ่อนต่อสิ่งรอบตัว ความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้มาจากสิ่งที่เราได้ครอบครองหรือเป้าหมายภายนอกเสมอไป แต่เป็นสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจและวิธีที่เรามองโลก การเรียนรู้ที่จะมีความสุขจึงเป็นเรื่องของการปรับมุมมองความคิดและการจัดการกับอารมณ์ให้เข้าที่เข้าทาง ซึ่งการเรียนรู้ที่จะมีความสุขนั้นก็มีหลายวิธี เช่น 1. การรักตัวเอง การรักตัวเองเป็นพื้นฐานที่สำคัญของความสุข เมื่อเรายอมรับตัวตนและข้อจำกัดของตัวเองอย่างแท้จริง เราจะหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นและไม่กดดันตัวเองจนเกินไป การรักตัวเองไม่ใช่เรื่องของการทำตัวสมบูรณ์แบบ แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีและสิ่งที่เราทำ การยอมรับว่าบางครั้งเราก็อาจผิดพลาดได้ แต่ก็ไม่เป็นไร การรักตัวเองทำให้เรามีจิตใจที่แข็งแกร่งและพร้อมที่จะเรียนรู้และเติบโตต่อไป 2. การอยู่กับปัจจุบัน การอยู่กับปัจจุบันจะช่วยลดความเครียด และความกังวลที่มักเกิดจากการคิดถึงอนาคตหรืออดีต การฝึกฝนให้อยู่กับปัจจุบันทำให้เรามีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ตรงหน้า ไม่ว่าจะเป็นอาหารมื้อเช้า แสงแดดยามเช้า หรือการได้พูดคุยกับคนที่เรารัก เมื่อเรามีสติอยู่กับปัจจุบัน เราจะเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆและสามารถปล่อยวางจากความคิดที่ไม่จำเป็นได้ การอยู่กับปัจจุบันจึงเป็นเส้นทางสู่ความสุขที่ไม่ต้องใช้ความพยายามมากนัก 3. การให้อภัย การให้อภัยและปล่อยวางความโกรธก็เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้เรามีความสุขมากขึ้น ความโกรธหรือการติดค้างใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เป็นภาระที่หนักและทำให้เราสูญเสียพลังงานทางใจ การให้อภัยไม่เพียงช่วยปลดปล่อยความเจ็บปวด แต่ยังทำให้เรารู้สึกเบาและพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง การให้อภัยเป็นการให้ความเมตตาแก่ตัวเองและทำให้จิตใจสงบขึ้น 4. การเติบโตและพัฒนาตัวเอง การเติบโตและพัฒนาตัวเองเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สร้างความสุขที่มั่นคง ความรู้สึกว่าเราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือพัฒนาทักษะบางอย่างทำให้เรารู้สึกมีคุณค่า การพยายามก้าวหน้าในชีวิต หรือเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองช่วยสร้างความภาคภูมิใจในตัวเราเอง การเติบโตนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่เพียงการมีความตั้งใจและพร้อมเปิดรับโอกาสในการพัฒนาตัวเองก็ทำให้เรารู้สึกดีขึ้น ท้ายที่สุด การเรียนรู้ที่จะเห็นคุณค่าในสิ่งรอบตัวไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติ หรือคนใกล้ชิดก็มีความสำคัญ การขอบคุณและชื่นชมสิ่งที่เรามีในชีวิตเป็นพื้นฐานของความสุขที่แท้จริง การได้สัมผัสธรรมชาติ การใช้เวลากับคนที่เรารัก หรือแม้แต่การได้หยุดพักและดูแลตัวเอง เป็นสิ่งเล็กๆที่มักถูกมองข้าม แต่กลับสร้างความสุขให้เรามากที่สุด เมื่อเรารู้จักการเรียนรู้ที่จะมีความสุข เราก็สามารถสร้างสรรค์ชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขที่ไม่ใช่เพียงแค่ชั่วคราว แต่เป็นความสุขที่มาจากภายในและคงอยู่ในทุกๆวัน ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามช่องให้กับซันด้วยนะคะ และถ้าใครอยากพัฒนาตัวเองซันมี E-book ฟรี ที่นำมาพัฒนาตัวเองได้ หากใครสนใจคอมเมนต์บอกซันได้เลยนะคะ